มาดูเห็ดจ้า อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานนะคะ ดูสิ อยู่ในดินลึกมากเลย ขาใหญ่เนาะ มาดู อันนี้ดอกนี้เพิ่งได้มา โอ้โห นี่เลยจ้า
Look at the little baby trying to come off.
อ๋อ ทีมบอกว่ามีลูกด้วยเนาะ <laughs> หาเห็ดค่ะ ไม่รู้ว่ามีอีกไหมนะคะ ก็เขี่ยดูเรื่อยๆ ตรงที่มันมีนูนๆเนี่ยแหละ หาอีกก่อน เฮ้ย อันนี้ใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันนูนๆ เฮ้ย ใช่อะทุกคน ใช่อะ โอ้ ดอกใหญ่มากเลย <laughs> อันนั้นก็ใช่ ดูดิ ว้าว ดูดิ ทุกคน ดอกใหญ่มาก มาเจอแหล่งละ โอ้โห นี่ หาอีกสิ ใช่ไหม <laughs> ดีใจมากนะคะ อันนี้ใช่ไหม โอ้ เห็ดเหี่ยวเน่าไปแล้ว <laughs> ถุงมือก็ไม่ใส่
Three of them here, Mama.
ทั้งผัวทั้งเมีย
Four.
ว้าว มีลูกเล็กเด็กแดงด้วย สวยมาก มีการเป่าด้วย พิถีพิถันมาก <laughs> นางทิม ดูสิ โอ้ ได้เห็ดแล้ว ดีใจแล้วนะคะ ดอกเท่าหน้าเลย อ๋อ สวยงาม ปาดขาเห็ดก่อนเด้อ <laughs> ทีมเก็บเห็ดได้สะใจมาก พิถีพิถันในการเก็บนะคะ ป๊าป๊า take off, you do this, take it off the dirt and put it down back in here so the spore come back.
That's not where the spores come from, Mama.
Really? Yeah. ใส่ถุง ทีแรกๆก็เก็บเห็ดเน่ามา เพราะว่าเราคิดว่าจะไม่มีเห็ดเนาะ ก็เลยได้เห็ดเน่ามา มีอะไรก็เอาก่อน แต่ตอนนี้ได้เห็ดสวยละ เดี๋ยวเอาเห็ดเน่าทิ้งไว้ เมื่อวานนี้มันเป็นวันเกิดของส้มนะคะ ก็เลยหยุดงานวันหนึ่งเนาะ หยุดขายของวันหนึ่งมาเข้าป่าหาเห็ดดีกว่ากับทีมเนาะ ก็เลยได้มามีโอกาสพาทุกคนมาหาเห็ดตรงนี้จ้า <laughs> ดอกน้อย ถมไว้ที่นี่ สังเกตฝรั่งชอบเอามีดเข้าตัวนะ ถมไว้ ถมไว้ โอเค เกิดมาอีกนะลูก คนอื่นเขาจะได้มาหาด้วย มาเยอะๆ เลย <laughs> โอ้ย ดีใจนะคะ เดี๋ยวหาอีกก่อนเด้อ